สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวแล้วก็พอหมดหน้าหนาวก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับหลายคนมองว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่เหมาะสมในการปลูกแต่ว่าที่สวนผมเนี่ยผมก็ยังมีกิจกรรมการปลูกพืชผักอยู่ต่อเนื่องนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกสูตรพริกงามไว แบบไม่พึ่งปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนี่คือพริกที่ปลูกจากเมล็ด เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง กำลังติดดอกออกผลมีใบเขียวสดและก็มีใบใหญ่ใบหนานะครับ จะเห็นว่าไม่มีโรคแมลงมารบกวนผมปลูกหลายต้นเหมือนกันก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีโรคแมลงมารบกวน ทั้งที่ผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้บอกว่าให้ปฏิเสธปุ๋ยเคมีนะครับเพียงแต่การวางแผนปลูกที่ดีมันก็สามารถทำให้เราประหยัดได้เคล็ดลับง่ายๆของผมก็คือการเตรียมหลุมปลูกก็เริ่มจากขุดหลุมตามปกติครับ เสร็จแล้วก็เอาสูตรเด็ดใส่ลงไป นี่แหละคือหัวใจสำคัญของคลิปนี้ สูตรเด็ดอย่างที่ผมว่าก็คืออันดับแรกเลยให้หว่านปูนขาวลงไปก่อนหนึ่งกำมือนะครับ หลังจากนั้น ให้นำปุ๋ยคอกเก่าหนึ่งส่วน มาผสมกับแกลบดำอีกหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วก็ตักมารองหลุมปลูกหนึ่งถ้วยต่อพริกหนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมก็พอก็คลุกเคล้ากับหน้าดินคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย จากนั้นก็เอาเมล็ดพริกหยอดลงไปหรือไม่ก็เอาต้นกล้าพริกเนี่ยไปปลูกได้เลย เสร็จแล้วก็คลุมฟางห่างโคนต้นหน่อยรดน้ำตามแค่นี้เองครับจบเลยทำครั้งเดียว นี่คือต้นพริกที่ปลูกไว้ใต้ต้นพยุงนะครับ จะเห็นว่ามีการเจริญเติบโตที่ดี เพราะธรรมชาติของพริกเนี่ยเขาไม่ชอบแสงแดดไม่ชอบแดดจัดนะ ลองสังเกตดีๆหากเราปลูกพริกไว้ในที่ร่มรำไรเนี่ยมันจะได้ผลผลิตดี อันนี้หมายถึงปลูกไว้กินเองนะครับ และที่สำคัญหากรองพื้นหลุมตามที่ผมบอก ก็คือเอาปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนเอาแกลบดำหนึ่งส่วนมาผสมรวมกันแล้วรองพื้นหนึ่งถ้วย ก่อนปลูกพริกนะครับ ก็จะทำให้พริกที่เราปลูกโตไวไม่มีโรคแมลงมารบกวน ไม่เฉพาะพริกนะครับ สามารถปลูกได้ทุกอย่าง มะเขือ มะละกอ อะไรต่างๆเนี่ย สามารถใช้สูตรนี้ได้หมด รวมทั้งการทำแปลงผักนะครับ ก็เพราะว่าในปุ๋ยคอกเนี่ยมันมีไนโตรเจน อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วสำหรับคนทำเกษตรนะครับ ส่วนในแกลบดำเนี่ย จะมีพวกซิลิก้าแคลเซียมโซเดียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่มีส่วนสำคัญที่จะทำให้พืช มีใบเขียวสดได้ มีใบหนา แมลงจึงไม่มารบกวน มันกัดกินยาก
โดยเฉพาะการหว่านปูนขาวรองพื้นก่อนปลูกเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีและที่สำคัญมันจะช่วยปรับค่า พี เอช ของดินให้ดินปลูกของเราเนี่ย มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชนั่นเอง
ที่สวนผมเนี่ยเพลี้ยแป้งก็ไม่ค่อยมีโรคใบหงิกก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ การดูแลหลังปลูกพริกก็ไม่ยากเพียงแค่รดน้ำสามวันครั้งก็พอ อันนี้ให้สังเกตหน้าดินด้วยนะครับ หากดินยังมีความชื้นอยู่เนี่ยก็รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง เพราะว่าพริกเนี่ยมันก็เหมือนมะละกอฮอลแลนด์ แต่แตกต่างกันที่พริกไม่ชอบแสงแดด ไม่ชอบน้ำขังเหมือนกัน ไม่ชอบพื้นที่ชื้นแฉะเหมือนกัน ชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบแฉะเกินไป ลองทำดูนะครับสูตรนี้รับรองปลูกอะไรก็งาม ไม่ใช่แค่ปลูกพริกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ